อันทีมงานมันจะมาที่หลังค่ะ เอามันจะมา อัน แค่เลยค่ะ
คือกฐินกฐินผม
ก็ทางไหน
700-800
ตามกล้องไปเรื่อย
เสร็จแล้ว
ๆ
ครับครับได้นะครับ
ไปไป เอาบุญกับต้องงานได้จักหน่อย
ใจมี
อยู่เมืองไทยได้ค่ะ
ก็เป็นอย่างส่วนผู้ชายไม่ถูกอย่าง
สายบุญเขียวด้วยครับ
ฮัลโหล ให้หน่อยให้หน่อย
บริยานสู้กันได้
เอายืนนะยืนนะข้อไหนได้เมื่อกี้นี่
อ้าว
โอเค
เอามา11ให้บอกข่อยว่า11
11นะ บาท11 11 11 บาท11
ตองหนึ่งโลนะมื้อนี้นะ
ขึ้นมา
บ่ได้ซื้อยากเลยตัวเดียว1 1
ขึ้นมา
เออ ทั้งสองไปไหน
กินคนให้กิน
เล่ามันยัง7 7 7 1
0ก็ออกเลย0 0ออก0 0ออกกินไอ้โจมนี่นะ เพิ่มเติมแต่กำลังเลยยิ่งกว่า อ๋อ0กำลังออก
เลข7มันจะเป็นเลขหนึ่งบ่
มาเบิ้งไหน
ชอบหมดกว่า ไม่มุ่นก่อนนี่แหละมุ่นก่อน สุดท้ายได้ร้ายก็มุ่นก่อน
หันหน้ามานี่หันหน้ามานี่
ครับในช่วงนี้ก็ พระคุณเจ้าเพิ่นก็ได้สวดพระคาถาเสร็จนะครับ เอาผมก็แจ้งลำดับขั้นตอนต่อไปนะครับเนาะ พอหลังจากพระเข่าพระนามมานะครับจะได้ทำการถวายภัตตาหารกันเด้อพี่น้องเด้อ ขอแจ้งให้ทราบก่อน ถวายภัตตาหารธรรมดาคือบ้านเฮาถวายเนี่ย พอหลังจากถวายภัตตาหารแล้วก็ จะได้ทำการแห่ผ้าป่าว่า ท่านพระเทือง เจ้าอาวาสเพิ่นครับ
ไอ้มุ่นก่อน
เอาขอแจ้งนะครับผู้จักวิธีขั้นตอน1 2 3นะครับ แจ้งให้พี่น้องเข้ารับทราบกันนะครับ
โอ้ยบ่โพดเด้อของข่อยน่ะบ่ได้โฮมเลย เข้ากับว่าเก้า
พอดี
อ๋อเอาช่วงนี้ใส่บาตรขอแจ้งไปก่อนนะครับ แจ้งให้พี่น้องเขารู้จักก่อนเอาเจ้าอาวาสเพิ่นแจ้งได้ครับ
เนี่ยท่าน
ต่ำเนาะเพิ่นบ่ได้เฮ็ดที่เดียว ถ้าเพิ่นเอาเฮ็ดสูงทำศาลาโอ้ย
อืม
ถุงใหญ่
ยืนเนี่ยยืนเนี่ย
ก็สิเตรียมข้าวมัน
<laughs>
ผู้สูงวัย เดี๋ยวไปลบมาแป๊บนึง เราผู้สูงวัย นอนบ่หลับ นอนหลับก็ตื่นแต่เด็ก
รับ
เนี่ยมากับบ่เห็น
ใส่หลังหลังลืมหมอ
เจ้าพันลงแบบ ก็ลูกกระจับเลยนะอ้าวคนเนี้ยขึ้นมาเบสถึง กินบ่ได้ กินเมา
ว่าจันแม่
เรื่องมากหมดแล้ว
จันแม่ จันแม่ต้นนะต้นนะ ถ้าไปเศร้ามาก มันขึ้นมีแต่เสียงคนหัว ถ้าไปเศร้ามากคือ
มาแต่ฟังเสียงอยู่ว่าจะมาอยู่ลูกบ่ได้
ถ้าไปเศร้ามากคือเลย
บ่เรียวน้องบ่มัก
เป็นขอโทษ
ไอ้มักกับบ่มักมาได้ในจันหมูพากิน
เสียงคนถ่วงมีขอโทษ ถ้าไปเศร้ามากคือ น้ำก็มาปาก คนบอกว่าได้บ่มีเสียง
ธรรมดาเพิ่นนั่นพลังงานเขาไว้ตามนั้น
โค้มฮะโค้มห้ามขึ้น ซาเล้งขึ้นไปก็ที่ ตามโต๊ะก็จะ
จ้าจ้า
โรงทานโรงทาน เริ่มแล้วบ่นี่ครับ
เริ่มแล้วค่ะ
เริ่มแล้วเนาะ โอ้ ครับ ครับ ครับ
เริ่มแล้ว
เริ่มแล้วครับ เริ่มแล้วครับ โรงทาน
จ้า จ้า หยิบเลยยาย
ธูปกำหนึ่งให้เดี๋ยวบรรพบุรุษจุดธูปถวายองค์เทพเทวาด้วยนะ
แม็กอยู่ในตะกร้าครูปาน
ให้เฮียอ้วนจุดธูปเทียนถวายอาหารองค์เทพเทวานะครับ แล้วเราก็เปิดพิธีการถวายผัก ถวาย
นั่นก็เสร็จแล้วนะครับ ก็เชิญนะครับเด้อ ผ้าป่าเฮานะครับ มาตั้งขบวนที่หน้าศาลาเลย แห่รอบศาลาสามรอบนะครับ ครับ เชิญ เชิญครับ เชิญ เจ้าภาพเจ้าศรัทธาทั้งหลายนะครับ ที่อยู่ตามต้นไม้ต้นหยังนะครับ เตรียมขบวนของนี้เลยนะครับ เอาศาลาออกมาครับ เอาออกมาได้ เชิญครับ เชิญ เชิญ มาตั้งขบวนเลยครับ
อันนี้ครับ มาจุดด้านนี้ครับ นี่เทียนอยู่นี่ครับ จุดด้านนี้เลย เอามาให้ตรงนี้แล้วครับ อันนี้เลยครับ ธูป 16 ดอกอยู่ฝั่งนี้ครับ มาหยิบตรงนี้เลย
เอาต้องให้มันครบสามรอบเด้อ แขนมาให้ขาดแหละ
แล้วถ่ายรูปหน่อย โอเค
สายสิญจน์เอาขึ้น เอาถวายเลยถวายแล้วจุนี่ไง
เอาเข้ามาเลยเอาเข้ามาเลย
เอา
กันเบิดแหละ
วาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินนังโพธิยาโมเล สักยานังนันทิวัฑฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเล อปาราชิตปัลลังเกสีเส ปะฐะวิโภคะเล อภิเสเกสัพพะพุทธานังนาคัมปันโต ปะโมทะติ สุนักขัตตังสุมังคะลังสุปะภาตังสุหุฏฐิตังสุขโนสุมุหุตโตจะสุยิฏฐังพรหมจาริสุปทักขิณังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขิณังปทักขิณังมโนกัมมังปณิทิเต ปทักขิณาปทักขิณานิกัตตวานะลภันตเถ ปทักขิเน ชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวัง
แม่ออกบ่ยอม แม่ออกบ่ยอม บ่ได้น้ำมนต์
ยัตถานิ ตุมเห กะลัง มัญญัตถัง
สาธุภันเต สาธุภันเต สาธุภันเต